หนึ่งนะลูกได้จะพึ่งรำคาญแม่เนาะลูกเนาะเพราะว่าติวติวของ ติวของทาให้ได้ซะก่อนแล้วค่อยไปใส่โอเคเนาะอันที่หนึ่งมันจะเป็นสิ้นคิดสองมือ ไป
สิ้นคิดสองมือ
สิ้นคิดสองมื อกำหลุดหนึ่ง อย่ารีบลูก สิ้นแขนตึงๆ
สอง
สองมือ กำหลุดสอง สิ้นคิดสองมือ กำหลุดสามสิ้นคิดมือเดียวขอด้านนอกขอด้านนอกสิ้นคิดมือเดียวด้านนอกกำหลุดหนึ่ง สิ้นคิดมือเดียวด้านใน กำหลุดสองสิ้นคิดมือเดียวด้านนอกกำหลุดสามแขนตึง สิ้นคิดมือเดียวด้านนอก กำหลุดสี่หัวใจมันมีหลังเท้า หัวใจหลังเท้าก็คือร่องนิ้วโป้งก่อนลูก ร่องนิ้วโป้งจากหนึ่งถึงสี่โยงตรงนี้เป็นหูกระต่าย เป็นหูกระต่ายหรือเป็นยิงปืนเพราะนวดเท้าจะเป็นอันเดียวกันโอเคต้องติวตรงนี้ไว้นวดเท้าแม่เป็นอันเดียวกันแล้วก็เป็นร่องนิ้วกลาง ร่องนิ้วกลาง โยงมือลูกโยง ตรงนี้มันจะโยงตั้งแต่หนึ่งลงมาเลยโอ้บอโอ้เนาะแล้วก็ล่องนิ้วก้อยล่องนิ้วก้อยโยง สี่นิ้วบีบแน่นๆบัดนี้ดวงที่สี่มันจะอยู่ตรงกลางลูก ดวงที่สี่มันจะอยู่ตรงกลางยิงมาถึงสี่ บัดนี้ขวางมือขวางบัดนี้ตรงนี้อย่ากดเด็ดขาดขาสิลอยเข้าใจกำแน่นๆบัดนี้น่ะลูดขึ้นไป ถึงสี่โยงแขนตึง ลงตรงมันน้อยเป็นมะหยี่ โอ้บ่ลูกโอ้บ่เอา ไปขวางดวงที่ สองโยงแขนตึงเด้อลูกด้ามาหยี ดวงที่สามอย่าโยงมือเด้อลูกด้าขาสีลอยเข้าใจเนาะไปโยงอยู่ตรงสี่โอเคเนาะไปแล้วก็ไปขึ้นไป ดวงที่สี่ขึ้นไป ปูดเป็นหลังมือ เป็นหลังมือไปที่ไหนเป็นหลังมือ แล้วก็เป็นดวงที่หนึ่งไหม เป็นดวงที่หนึ่งเป็นดวงที่หนึ่งแล้วก็เป็นหลังมือ แล้วก็มาเป็นจางโป้งบัดจางโป้งเนาะจางโป้ง จางโป้ง หลุดขึ้นเอ
จางโป้งหนึ่งจางโป้งสอง
อ แล้วก็มาเป็น จางโป้ง อย่าเพิ่งจางทุกนิ้วก็สวยจางโป้งก่อน
จางโป้งสาม
แล้วก็มาจางทุกนิ้วแบบนี้นะ
จาง
มันก็จะเป็นสไลด์ slope อันที่ภาษาอังกฤษแค่เจ้านั่นแหละลูก
จางโป้งนิ้วสองจางโป้งนิ้วสาม
ไป อันที่สี่ยิ่งยาวแบบนี้อันที่สี่ยิ่งยาวขึ้นไปมันก็จะมาเป็นไถล่างขึ้นบนสมมติว่าตรงนี้คือต้นขา ไถด้านนอก ไถขึ้นไป ต้องนับน้ำลูกขันบ่นับก็บ่ได้จักจบแล้วก็โกยทางในกันโกยตรงนี้ก่อนโกยดึง
โกยหนึ่งโกยสองโกยสามโกยสี่โกยห้า
อ่า บัดนี้จะพักนึงเดี๋ยวสิได้เห็นจริงบัดนี้ แล้วก็บิดบัดนี้บิดขึ้นไปบิดหนึ่ง
หนึ่งบิดสอง
บิดกลางบิดสี่ บิดสี่บิดกลางบิดหนึ่งผีเสื้อไหวบัดนี้ผีเสื้อไหวสี่ผีเสื้อไหวหนึ่งกลางสี่แล้วก็ลงมา แล้วก็เป็นกระโดดกบ กดหนึ่งจิกกลางกดกลางจิกสี่กดสี่จิกสี่กดสี่จิกกลาง
กลาง
กดหนึ่งหัวแม่มือกดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปูไตไปที่น่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแมงมุมหยิบแมงมุมหยิบบัดนี้ไปฝึกให้มันอยู่แค่สามนาที เดี๋ยวลูกนะตรงนี้จะใช้เวลาสามนาทีบัดนี้เอา เอาอันนี้ลงเอาอันนี้มาวางพี่ขาน่ะนอนขวบก่อนขาน่ะนอนขวบลง ขวบลงก่อน ขวบลง สิ้นคิดสองมือนอนหงายก็ได้ลูกเพราะว่าเขากำลังเรียนหงายอยู่เอานอนหงายลงไปน่ะหงายลงไปหงายลงไปเลยค่ะคนงามอย่าดึงอย่าหยังนอนทับลงไปเลยค่ะมันเสียว่าได้เสียเวลาเฮาเอาเวลาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาทั้งข้างนะลูกเลื่อน น้ำมันไหวยังไงก่อนลูกน้ำมันไหว น้ำมันไหวแบบใดก่อน น้ำมันไหว อยู่ทั้งข้าง อยู่ทั้งข้างลูกอยู่ทั้งข้าง อยู่ด้านข้าง เอาไหว ไหวน้ำมันก่อนไหว